ไหนเออ มาแล้วใส่สวยใส่สวย ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่อืมอืม อืมอุ้ยฝูงฝูงอุ้ย ปลาเก๋าแข็งปลานิล นิลสามปลาสร้อยหนึ่งนะครับกำลังว่าได้ย้ายทางเลย ออกหูขาดนะ ไม่ได้จูนตัวนี้ตั้งนะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่ เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย วันนี้มาลุ้นเซียนยออ่างเก็บน้ำครับ หมายมื้อนี้ก็ค่อนข้างรกนะครับ ต้นไม้ลาบ น้ำยังไหลอยู่ครับ ยังหาเซียนยอบุพอเลยเซียนยอยังมาก่อน ทางลงก็มีแต่น้ำท่วม ต้นไม้ลาบนะครับ ที่พ่อไม้บ่ สิมานบ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันมาทั้งหมด สี่เซียนยอครับนี่ เซียนแมวก็มาครับ เอารถเจ้าของมา มันก็มาสี่เซียนคือกัน นี่ก็สี่เซียนแต่ว่าหาทั้งตากล้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมาเนี่ยสิเป็นจังได ตามหาเซียนยอกันยังหาเซียนยอพออยู่ ปลาหก ต้นไม้ลาบครับ เซียนจุ ประเดิมแล้วครับตัวเลข ไม่รู้จะไปถึงเซียนจูหรือเปล่าระดับน้ำตอนนี้ จะท่วมชุดหรือเปล่านะครับ มาแล้วครับตัวที่สอง วันนี้ใช้ยอเจ็ดศอกนะครับ เจ็ดศอกสามเส้นครึ่ง พื้นที่จำกัด นี่แหละครับหมาย เบิ่งเอา หก หาจุดวางยอลำบาก ยืนได้แต่จุดนี้ครับ ไปต่อได้
เดินทีละคันมาทั้งเสีย
ฮะ
เห็นเดินทีละคันมาทั้งเสีย
เดี๋ยวได้ไปหุ่นละ ยกนี้เบิ่งมากัน
จะมนมาหาหน้ากระมนมา
ตัวป่า ปลาเพ่ หมายนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นปลานิลนะครับ ปลานิลจะส่วนใหญ่ นิลก็มีตั้งแต่ไซส์เล็ก เป็นไซส์ใหญ่แล้วครับเดี๋ยวแต่ว่าจะมันไม่มัน ยอมบัดดวงวางยอรอปลา มาแล้วมาแล้ว
โลโพดอ่ะ โจ้คือถือดีแท้สนะ
ปลาสี่เซน อืมมาแล้วครับ มาอีกหนึ่งแต้ม มุมกล้องไม่ค่อยดีครับมื่อนี้ เพราะว่า ลงไปบ่ได้ลึก
เดินไหลลำโลมแห้ง
อยู่ได้แค่ มุมนี้ อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับด้านนี้เพราะว่า ไป เปลี่ยนมุมกล้องยาก เนื่องจากว่าน้ำระดับน้ำ ลึก ปุ๊บ มาอีกหนึ่งแต้ม อย่ามาตั้งห่างเพีย อืมอืม อืมศูนย์แห่งเตจุ ไหนอือ อืมมาแล้วใสสวยใสสวย ใสใหญ่ใสใหญ่ ใสใหญ่ ใสใหญ่ตัวแรก ไซโลไซโล
จูถือชัดจู
เสียงน้องก็ไม่เห็นกันนะครับได้ยินแต่เสียง หาต้นไม้ละ โอ้ล่ะเส้นเบียบที่ด้านพุ่นทางนอกด้านพุ่นแต่จะลัดเส้นหลีนะครับ ไม่เห็นกันนี่แต่เสียงเห็นได้พุ่นเห็นง้อขาวๆเส้นเบียบ
สัมผัสเบิ้งแล้วแต่เจ้า
ลวดมีไฟเด้อ
นี่ยังละสัมผัสเบิ้งแล้วแต่
โอ้ปางจุ เขาแข็งไง
ว่ามันไม่รู้เพราะว่ามันโดด
เขาแข็งไงว่าแต่เพี้ยนกับบ่ค่อยมีหน้า ตัวใหญ่ โดดออก อืมโดดออกอีกแล้ว ปลาอะไรในยอ หนึ่งแต้มครับ ไซส์สี่เซน มาเป็นฝูง รอบละตัว สะสมแต้มไปเรื่อยๆขอให้มายกยอวัดดวงไม่รู้ว่า ปลาอะไรจะมาเข้านะครับมาตอนไหนก็ไม่รู้ ไม่มีเหยื่อ วางยอรอปลาอย่างเดียว อืม หนึ่งแต้มครับ ยังไม่เจอปลาฝูงนะครับวันนี้ เจอตัวใหญ่หนึ่งตัวแล้ว อืม ยิงแห้งเลยล่ะ ตัวเดียว ปึ๊บ ใส่เนี่ยไปใส่เบิร์ด ยังเห็น ไซส์ เจ็ดเซน แปดเซน
กันเลยเด้อเดี๋ยวมาเป็นยืนโต๊ะว่ะ
อยู่แล้วมันว่าใส่โทษแล้วบ่อยู่จักอีกแล้วละ
ไซส์สี่เซน เก็บเรื่อยๆครับ
แล้วนี่แล้วยืนโต๊ะกับกัน
สะสมแต้มรอบละตัวสองตัว
เนี่ย
อืมมาอีกแล้ว ไซส์นี้สวยๆไซส์เจ็ดเซนแปดเซนนะครับสวยๆกำลังทอด ไซส์สี่เซน ย่อสามเซนครึ่งก็ได้เปรียบย่อใหญ่หน่อยหนึ่งคือมันไส้น้อยก็มีนะครับ ไส้น้อยก็ เห็ดปลาแดดเดียวเห็ดปลาแห้งปลานิลตากแห้ง ปลานิลไร้ก้างนะครับตากแห้ง คลุกงา ทอดกรอบอร่อย เมนูเห็ด ได้แล้วหนึ่งแต้ม เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ
ตัวใหญ่บ่จุ
บ่
ตัวใหญ่จะโตลูกแค่น่ะ
อืม โอ้ออกจนได้ <laughs> ขาหัวแข็งเลยโดดสูงด้วย อืม มาแล้ว สองแต้มสองแต้ม อืม
คลองมันคลองไหม
เก็บออก
บอกแล้วไปทางเก้าแล้วผุนกันแล้วบ่คือ
อืมอืม อืม ตัวเดียว เดี๋ยว ห่างนี่แล้วครับปลา มาไม่ไม่ก็ยังถือดี เริ่มเงียบอีกแล้ว เนี่ยหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
เอาสิ
หนึ่งแต้มมาอีกแล้วเก็บไปครับเก็บไป วางยอรอปลาครับวัดดวง วิถีชาวบ้าน หากินแบบ วิถีชาวบ้านล้วนๆนะครับไม่มีอาหารไม่มีเหยื่อ
ที่เขาก็ใส่เอ็นยี่ห้าว่าเนาะมันคือ
เออ
วัดดวงไปเรื่อยๆดูบริเวณหมาย
เราก็นี่ยามแบบเนี้ย ยามใต้ที่เอ็นยี่สิบหลาย
เออ
หมายลก
ใส่ยี่ห้านี่นะเนาะ
มันหนืดด้วย
ได้ยินแต่เสียงเซียนเบียบแต่ไม่เห็นตัว
มันหนืดก็กัน
ว่า
ที่เขาบอกว่ายี่สิบมันน้อยเขาใส่แต่เอ็นยี่ห้า
หมายลก อืม มาอีกแล้วไซส์ ห้าเซนหกเซนนะครับไซส์นี้ หนึ่งแต้ม ยังไม่เจอเข้าคู่ก็ยังไม่เจอครับวันนี้เก็บรอบละตัว ปุ๊บ หนึ่งแต้ม อืม มารอบละตัว ปุ๊บอืมโอกซ้ำปลานิ้นตัวนี้ ตัวงามซ้ำหนา ออกมาเดินนี่ฟอเซนเวียบด้านนี้ครับ ในน้ำก็มีมีต้นไม้ลาบแบบนี้แล้วครับ เบิ่งถึงอ่ะอาทิเบิ่งเราอยู่บ่หกนะครับแต่ว่าอยู่ใต้น้ำหก
ยกมาแล้วนั่นมันยืนโต๊ะอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งเซนลี่เป็นยังไงแต่เซนลี่อยู่ทางใด
อ้อมไปสิ
ย่างเบิ่งหมอกหน่อยก่อน
ย่างเบิ่งเลยพ่อเขาอีแมวเขาละ
เจอเซนลี่แล้วครับ
เอ้ยมาไว้หลัง
มีแต่หุ่นนี่เตะ
เราเอาแต่เก้าศอกมาเนาะเราตรงนั้นเราต้องอยู่ที่เราน้องก็ว่าอยู่เนี่ยเราถือเรา
แต่เซนลี่ยกถุงป่าเบิ่งดูได้หลายยังโอ้
เรื่อยๆผมงามก็ถือ
ถือเป็นฝูงดิ
บ่ถือเรื่อยๆถือตลอดทุกอย่าง
โอ้ พออยู่นี่โดน
อืม
ป่ามันเล่นเต็มเล่นเนาะซับซ้อนน่ะ
ทางพูดจะเบอร์ก็หลายบาท
อ้าว มันบ่วืดเด้คันใดซ้ำนั่น
อือแต่เรื่อยๆอยู่
นิด มาเป็นฝูงบ่
มีที่หาโตเท่านั้นล่ะ
อืมจูนบ่มีซ้ำนี่ก็มาตัวเดียวบานละตัว
เนี่ย
บ่ได้มีเป็นฝูง
พอมันย้ายมาหาเลยทั่ว
บานละสองตัวก็บ่พอ
ทางมันวางของของเราล่ะเราเป็นเก้าศอกแล้วเราวางยากฉันได้ตัวใหญ่ๆคู่หนึ่งมา
เด้
นี่งามๆนี่
โอ้
หาคู่หนึ่ง
อืมคนดีหมานอยู่คนเดียวครับ
มาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่
แต่ตลาดก็ออกไปข้างนอกเรายกยอเก้าศอกบ่มีบอลวางยอเฟลลี่ยอเจ็ดศอกไป
แต่บอกว่าเอาหัวหน่อยมากันมั้งแต่ว่า
เจ็ดศอกไปเนี่ย
เจ็ด
แม่นแล้วของมือเดียวก็แปดศอกอีกบัดเนี่ย
เออมาถือปลาหัวแข็ง
อืมตัวงามเลยเนี่ย
เจ็ดตัวตัวใหญ่ๆนะ
อืมติดยอห้าเซนแล้ว
เอาได้สามตัว
ปลาหัวแข็งติดยอห้าเซนแล้ว
เออตัวใหญ่มันน่ะโอ้ยนุ่งนางนุ่งนะเอาอย่างน้อบาดเนี่ยวะตัวยกระโดดพาวเนี่ยของขวงข้าง
ความใหญ่มัน อืมอืม <laughs> พอได้ปลา
ก็จับเรื่อยๆอยู่
เออที่อยู่ไปเสียนั่นก็เรื่อยๆเรื่อยห้างนี่แหละว่าเรื่อยที่นี่แหละ
ย่างพูดกับสามบาทนี่จ้ะ
อืมจูมันวืดหลายเที่ยเดี๋ยวว่ามันฟังกัน
บาท นี่ก็มา
อยู่นั่นบ่ค่อยได้ปลาดอกมันหักอยู่ได้มองมองเก้าอะนะ
ว่าอยู่มันคือเพิ่นย่างหาก้อนย่างที่อยู่มันไปทำนานมันอยู่
อืมมาแล้ว ซัลลี่สวยๆไซส์ ห้าเซนหกเซนนะครับปลาไซส์นี้หกเซนเข้าคา
ไปฉีกตาเลย
อืมเราจะไปถือป่ามันปิดกล้อง กูดินเลย กลางเดินด้านนี้อาจจะมีเสียงลมแน่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์วันนี้ไมค์เสียหลายวันแล้วยังไม่ได้ซ่อม อืมหนึ่งแต้มอืมสอง อืมซัมบฟ้าวลื่นนี่ก็ได้แทบทุกบาทเลย ฟ้าวสองสามเทียหนึ่ง อืม อืม ไม้เลี้ยงสิคืออยู่เนี่ย วันละโตสองโต ไม่ได้ล้อโดน อืมอืม อืมอุ้ยฝูงฝูงอุ้ย ปลาเก๋าแข็งปลานิล นิลสามปลาสร้อยหนึ่งนะครับ โอ้ยพ่อฝูงสี่คือนะเว้ย เลยเฝ้าปลาบาทละโตตั้งโดน
โอ้ชะโดเรียนเนาะค่ะ
อืม อืม สองแต้ม
น้ำมีปลาแพร่หลายนี้ ไม่ค่อยมีปลากระเทินที่ทางพุ่น เลาะนั่นน่ะมาจู่ก็
เสียมจู
ขี่มาหนีกับปลา
ขามมาทางนี้แล้วครับ เฝ้า ทางป่าในป่าว่ากัน ห่างหลาย
อ้าวตกใจ
ว่าแต่มาถึงด้วย โอ้
แค่ไปตกใจ
ยกยอจนสุดแล้วจะได้ปิดกล้องแล้ว ตรงงามสำนะบดินปะ ป่าบดิน นั่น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 ไม้แล้วไม้แล้ว ไม้แล้วหนึ่งแต้ม เจียงสูตร มาอีกแล้วสองแต้ม ถือแทบทุกบาทเลย ตัวสองตัวก็ยิ่งดีมาเรื่อยๆ อืมอืมนั่นออกหูขาดแน่นอนตัวใหญ่อยู่คุณน่ะ คุณน่ะหูมันน่ะโอ้ ตัวใหญ่สำด้วย มันตัวน้อยๆด้วยว่างั้น <laughs> กำลังว่าได้ย้ายทางเลย ออกหูขาดนะ ไม่ได้จูนตัวใหญ่สำนะ เจลลี่เจลลี่หมานครับมือเนี่ย กำลังว่าได้ย้ายไปซูมเซียนจู บางกันออกไปตัวนึงออกหูขาด กองขาด
ข้างประกอบยังไง
อืม หลอด หลอด หลอดเซน อืมมาอีกแล้ว โอ้ มาคู่มาคู่ เซนลี่ยก สี่เซนนะครับ สี่เซนเจ็ดศอก อืม ถึกสุบาทเลย อืมมาแล้วสินจู
เป็นแล้ว
ฝูงฝูงฝูง อืมนี่ก็ถือตลอดด้วยเนาะ ทั้งนี้ก็ได้ อืมโดด สอง ศูนย์ ตัวเดียวเตะ ไซส์ปลาแห้งนะครับ สี่เซน อืม อืมอืม มาเรื่อยๆครับสะสมแต้ม อืมอืม ศูนย์แห้งด้วยเหรอ เซลลี่ครับ เซลลี่ ตัวใหญ่แล้วครับ มันจะอ้วยไปอ้วยมานะสองทาง ที่นั่น ไม่เข้าป่าทางนึง ปุ๊บ
ไก่เนาะ
อืม
เออป้าน่ะนะมันเป็นอันนั้น
มาแล้ว ไซส์ปลาแห้งเยอะครับวันนี้ ไซส์ปลาแห้งเยอะ